วัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราที่รายการ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
เฮ้ย
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่น้ำตกแก่งโส
แกงโสภา
มากเลยวันนี้ก็จะมาพูดถึงประวัติความเป็นมาของน้ำตกแก่งโสภาค่ะ
น้ำตกแก่งโสภาเอาคุณเริ่มก่อนคุณเริ่มก่อนก็ได้ค่ะ
น้ำตกแก่งโสภาเนี่ยเดิมชื่อน้ำตกแก่ง
แก่ง
ชั้นไดยาน
ยาค่ะ
หรือบันไดยานนั่นเองค่ะ
มันจะยากเลยซึ่งตั้งชื่อตามลักษณะของน้ำตกที่มีน้ำตกลงมาคล้ายกับบันไดสามชั้นโอ๊ย ต่อ
และได้เปิดเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวเมื่อปีพ.ศ. 2503 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ
อช
อช.ทุ่งแสลงหลวง
อชย่อจากอะไรครับ
อช.ย่อมาจาก
อาชีพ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 ค่ะ
อาชีพ
อาชีพแสลง
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีนะอชย่อจากอะไรนะครับ
อาชีพค่ะ
อาชีพค่ะ อาชีพทุ่งแสลงหลวงนั้นเป็นอาชีพที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์และก็น่ารักมากๆ
ใช่ค่ะ โดยแยกออกทางหลวงหมายเลข2พิษณุโลกล่มจากล่มจากล่มจาก2 กิโลเมตร
ลมใส่แล้วเหรอครับ
ลมค่ะ
หลบใส่ค่ะขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะคะ
ค่ะ
และนายภูศักดิ์จำรูนรัตน์หัวหน้าอาชีพทุ่งแสลงหลวงคนแรกได้เปลี่ยนชื่อเป็น
น้ำตกแก่งโสภา
ที่เราเห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
เย้ แล้วเราก็ขอจบรายการฮ่าอะไรนะไปเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
เจอกันคราวหน้าค่ะ